Happy ค่ะ happy อันนี้มาเรื่องส่วนตัวแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เอาเปลี่ยนเรื่องค่ะ ก็มีความสุขค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ
อันนี้เป็น plan plan ไว้นานหรือยังครับหรือว่า
ก็พอสมควรค่ะ ก็ไม่ได้นานมากค่ะ ก็เอ่อเหมือนเป็นช่วงที่ลูกปิดเทอมค่ะ
อ่า
แล้วก็แต่ตอนไปนี่ก็ ก้ำกึ่งเปิดเทอม <laughs> เหมือนเป็นทริปสุดท้ายค่ะ ก่อนที่จะเปิดเทอมค่ะ
เป็นปีใหม่ ล้านลาไหมคะ
โอ้มากค่ะ
รู้รู้จัก
มากค่ะ happy มาก เพราะว่าอันนี้ก็คือไปอยู่แบบสบายๆด้วยเราก็ไม่ได้แบบมีโปรแกรมเที่ยวอะไรที่แบบที่เร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เป็นไงบ้างครับพี่แอฟแบบพอน้องโตแล้วก็เหมือนแบบมีเพื่อนเที่ยวแบบอีกคนนึงเนาะพี่แอฟ
ใช่ค่ะ ก็เลยมีความสุขไปอีกแบบค่ะ คือขนาดยังคิดว่า เอ๊ะ ตอนนี้เขาเพิ่งอายุสี่ขวบเขายังบางจังหวะเรายังรู้สึกว่าเหมือนไปกับเพื่อน คือเราไม่ได้รู้สึกเหงาว่าเราไปแล้วแบบโอเค คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่คู่กันใช่ไหมคะ เราไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย เราโดดเดี่ยวแล้วมีลูกไปอีกหนึ่งคน แต่เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันค่ะ นี่ขนาดเขาเพิ่งสี่ขวบ ถ้าสักสิบสี่นี่ก็คงแบบรู้สึกว่าเป็นเพื่อนแม่จริงๆค่ะ
เอออืม เห็น
เหมือนพี่แอฟเคยบอกว่าแบบอยากจะเที่ยวกับน้องปีใหม่บั้นปลายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบเที่ยวให้เต็มที่
ไม่รอบั้นปลายแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้แล้วค่ะ ก็นี่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมี plan ต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองมอง
วางไว้เป็นที่ไหนคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปอีกทีนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะแบบ
ค่ะ
พยายามถ้าถ้ามีเวลาแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะอยากใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะๆอะค่ะ เพราะว่าเวลาอยู่กรุงเทพก็คืออยู่ด้วยกันทุกวันนอนด้วยกันทุกคืน แต่ว่ามันก็มันไม่เหมือนเวลาเราปลีกตัวไปอยู่ต่างประเทศ แล้วโดยเฉพาะทริปนี้นี่แอฟคือแอฟทิ้งมือถือเบอร์ที่ใช้ประจำไว้เลย แล้วก็เอาเหมือนเอาเบอร์แบบว่าใช้โทรต่างประเทศอย่างเดียวไปเนี่ยค่ะ ก็คือตัดโลกทุกอย่างเลย ก็ยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันเป็นเวลาของครอบครัวจริงๆค่ะ ก็เลยยิ่งมีความสุข
อย่างน้องเองเขาชอบเที่ยวไหมฮะพี่แอฟ
ชอบมากค่ะ
ปีใหม่
แล้วก็โดยเฉพาะเขาชอบอยู่ outdoor ค่ะ
อืม
ก็เวลายิ่งเวลาไปต่างประเทศอาจจะดีอย่างหนึ่งตรงที่อากาศมันดีค่ะแล้วก็แบบไม่มีมลพิษอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะมีความสุขมาก
ค่ะ อืม
เวลาไปก็อยู่ใน park กันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คือเด็กๆจริงๆมันง่ายแค่นี้เองจริงๆอาจจะไม่ต้องพาไปดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่นี้เขาก็มีความสุขแล้ว
เป็นสายลุยมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เป็นสาย outdoor ค่ะ ถ้าเข้าห้างจะหงุดหงิด
โอ้ เออยิ่งอยู่กับพี่แอฟยิ่งเหมือนพี่แอฟล่าสุดปีใหม่อัดอัดคลิปเลียนแบบคุณแม่
อัดคลิปแต่ว่ารู้สึกจะเหมือนเหรอ
ล้อเลียน
<laughs> ไม่ไม่น่าเหมือนนะ คือเขาก็จะชอบแบบชอบล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
คือเป็นประโยคที่พี่แอฟพูดบ่อยๆกับเขาเหรอฮะหรือว่าไง
ค่ะ คือเขาก็จะชอบฟัง
อืม
คือช่วงวัยนี้เป็นช่วงชอบฟัง เขาก็จะจับได้ว่าเวลาแม่คุณแม่พูดโทรศัพท์ก็จะแบบมีประโยคเดิมๆแบบอ๋อค่ะแบบ
เออ
สวัสดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบบเขาก็เลยจะเลียนแบบเหมือนเป็นประโยคติดปากแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อย่างแรก
แต่ว่าในในลีลาของเขาก็จะเยอะๆหน่อย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ปรากฏเลยกลายเป็นคลิปที่คนแชร์เยอะ
ใช่
ก็อ๋อคนชอบสาวตลกอย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ๆอย่างแรกๆพี่แอฟตกใจไหมครับว่าเอ้ามาจำเราได้ยังไงอะไรเงี้ย
ลุกลุกเรียนแบบเราอะไรเงี้ยอืม
ก็ก็นิดนึงค่ะแต่ว่าตอนหลังก็จะแบบเริ่มจับได้ว่าว่าลูกชอบแอบฟัง
อ่า
ก็ถึงได้บอกว่าถึงวัยหนึ่งเราก็จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้างระมัดระวัง
เตือนเตือนหรือบอกยังไงน้องน้องว่ายังไงบ้าง
เอาเตือนตัวเองค่ะเตือนตัวเอง
เออ
<laughs> หมายถึงเตือนตัวเองค่ะเพราะแอฟรู้สึกว่าคือช่วงวัยเด็กเล็กอะค่ะจริงๆเราไปอะไรกับเขามันไม่ได้หรอกค่ะคือถ้าเราไม่อยากให้เขาแบบ
ค่ะ
เอ่อรับรู้เรื่องอะไรที่มันไม่ควรจะรับรู้คือเราไม่ได้ไปปิดกั้นที่เด็กเราก็ควรจะเราก็ควรจะ control ที่เราเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แสดงว่าช่วงนี้น้องอยู่ในแบบวัยแบบ
จะจำ
ล่อล่อล่อ
ใช
ลอกเลียนแบ่บ
เลียนแบบ
ใช่ค่ะแล้วก็คือชอบฟังเวลาผู้ใหญ่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็คงคงเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นนะคะแล้วก็แล้วก็เลียนแบบ
อย่างนี้ต้องระวังพวกแบบโซเชียลหรือว่าแบบ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะไม่ปล่อยให้ดูเองค่ะเพราะว่าคือนึกออกไหมคะอย่างสมมติไอจีอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเล่นเองถ้าเขาหยิบมือถือไปเปิดดูเองสมมติบางทีเราไม่ได้ follow ใครก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นหน้าแบบค่ะกลางๆหรืออะไรมันก็อาจจะมีภาพอะไรที่ที่อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเล็กได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สอนเขาไว้ตลอดเลยว่ามือถือคุณแม่ห้ามห้ามหยิบไปเล่นเองคือเขาก็จะรู้ค่ะคือไม่ใช่อยู่ๆจะหยิบไปเล่นเองได้ค่ะเขาก็ต้องขอก่อน
อืม แสดงว่าเคยมี เคยมีเหตุการณ์ว่าหยิบไปโดยที่ยังไม่ได้อนุญาต
ที่แบบทำอะไรแปลก
ใช่ค่ะก็ตอนเด็กๆเขาต้องเคยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตอนเด็กเขาก็จะไม่ทราบว่าอะไรควรไม่ควรเราก็ต้องคือมันพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นก่อนแล้วเราก็ถึงบอกเขาว่าไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเล่นนะคะอันนี้ไม่ใช่ของเล่นเพราะฉะนั้นก็ห้ามเอาไปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างถ้าเกิดเขาเอาไปถ่ายอะไรก็คือแอปปิดโหมด airplane mode อย่างเงี้ยเลยแล้วก็ ค่ะถ้าเขาอยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่แอฟคิดไว้ไหมครับว่าแบบพอน้องโตขึ้นจะซื้อแบบสมาร์ทโฟนให้น้องแบบ
อายุเท่า
ในช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
กลัวมากเลยค่ะกลัวคนอื่นซื้อให้ <laughs> แต่ว่าแอฟยังไม่ให้ใช้ค่ะแอฟก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเด็กสมัยนี้เขาเริ่มใช้กันกี่ขวบแต่ว่า แน่นอนค่ะความเป็นแม่ก็คงต้องขอให้ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้เพราะรู้สึกว่ามันคงไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรค่ะ
อ่าอย่างอย่างล่าสุดมีคนแชร์เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ที่พี่แอฟพูดถึงเรื่องความรักครั้งใหม่
ๆแชร์ประมาณว่าอยากคบผู้ชายที่แบบไม่ทำอะไรเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเขาเอารูปพี่แอฟไปใช้แล้วก็เป็นประโยคข้อความนี้เวลามีเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความรักหรือเรื่องอะไรเงี้ยที่มันสตรองเขาก็จะเอารูปพี่แอฟมาใช้เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบ
แต่ว่าไม่ใช่บทสัมภาษณ์แอฟถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอาจจะเป็นคำอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่แอฟรู้สึกไงว่าคนเอาชอบเอารูปเราไปประกอบกับคำนิยามความรักต่างๆทั้งที่เราไม่ได้พูดจนคนเข้าใจผิดพอเห็นรูปปุ๊บอ้าว
อ่า
คิดว่าพี่แอฟเป็นคน
พี่แอฟพูดหรือเปล่าอืม
อืม รู้สึกยังไงล่ะคะอยู่ตรงนี้ก็คงรู้สึก ต้องยอมรับมันนะคะแต่ว่าถ้าถ้าไม่ทำได้ก็จะดีกว่าถ้าไม่ใช่คำพูดแอฟจริงๆอะนะคะแต่ถ้าเกิดมันเป็นบทสัมภาษณ์เป็นคำพูดของแอฟจริงๆแอฟก็ก็พร้อมยอมรับผิดชอบทุกๆคำพูดที่ได้ออกไป
อ่า
ค่ะเพราะว่าแอฟก็รู้สึกว่าแอฟก็มีเหตุผลในในทุกๆความเห็นที่เคยออกไป ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าเห็นต่างยังไงแอฟก็พร้อมยอมรับทุกความคิดเห็นนะคะ
อีกเรื่องคือ
อย่างแต่อย่างบางคำพูดมันก็ดูค่อนข้างเหมือนตัดพ้อหรือแบบว่าพาดพิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แอฟรู้สึกยังไงพอเขามาตัดอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นคำพูดของแอฟจริงๆนะคะ ส่วนใหญ่แอฟก็แอฟคิดว่าแอฟระมัดระวังอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าถ้ายังกระทบกระเทือนจิตใจใครแอฟก็แอฟก็อาจจะต้องขอโทษค่ะ แต่ว่าแอฟคิดว่าทุกๆประโยคแล้วก็ทุกๆความคิดเห็นที่ออกไปแอฟไม่เคยพาดพิงถึงใครค่ะ แล้วก็ แน่นอน ตลอดมาคือพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดด้วยซ้ำค่ะ แม้ว่าจะโดนโยงแค่ไหนแอฟก็พยายามจะหลีกเลี่ยงคือไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่า เราเราสามารถจะรับผิดชอบได้เฉพาะการกระทำแล้วก็ความรับผิดชอบของของคำพูดแอฟเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากออกความเห็นเกี่ยวกับคนอื่น
และถ้าที่ไม่ใช่อะครับผม
ถ้าที่ไม่ใช่เหรอคะ
เราอยากจะบอกเลยไหมครับว่าเออเอาที่เราไปตัดต่อประกอบกับแคปชั่นคนอื่น
กรุณา ขอความกรุณาไหมหรือว่า
อ๋อแล้วคำพูดไม่ดีเหรอแอฟแอฟก็ไม่ทราบเลยพอดีไม่ไม่ทราบเรื่องอะค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นในทางสร้างสรรค์หรือว่ามันไม่ใช่คำพูดของแอฟก็ถ้าจะกรุณาไม่ทำก็ดีค่ะแต่ถ้าเกิดว่า คือแอฟก็รู้ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์บังคับใครอะนะคะ
อ่ะอย่างอย่างที่
ก็เป็นว่าถ้าแฟนคลับเข้าใจหรือว่าเอออย่างเงี้ยพี่ๆเราเจอกันบ่อยๆก็คงเข้าใจว่าว่าอันไหนเป็นคำสัมภาษณ์ของแอฟจริงๆก็
เออ อ่ะอย่างที่พี่พี่อยากพูดเองกับสัมภาษณ์หนึ่งที่บอกว่าพูดถึงความรักครั้งใหม่ที่ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนใหม่หรือเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่
ไม่พร้อมมีแฟน
อ่า
อ๋อค่ะ
อันนี้ ก็พี่แอฟ เป็นไปตามนั้นไหมคะหรือว่า
ก็คือยังไม่พร้อมใช่ไหม
ก็ต้องอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะ
เออ
<laughs> แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะ
ค่ะ
ไม่พร้อมค่ะ คือ จำไม่ได้นะว่าเอามาจากอันไหน แต่ว่า คือความคิดเห็นของแอฟตอนนี้ก็คือ เราไม่ได้ปฏิเสธค่ะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกคือคนคำถามคลาสสิกคือเข็ดไหมไม่ไม่เข็ดค่ะ เพราะรู้สึกว่าคนเรามันมีได้ทั้งประสบการณ์ด้านดีและไม่ดีคือทุกอย่างมันก็ถือเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งต่อๆไปมันไม่ได้ว่าจะต้องลงเอยแบบนี้ หรือมันอาจจะซ้ำรอยเดิมอีกก็ได้ก็อันนี้มันก็มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะ แล้วก็โชคชะตามันไม่มีอะไรจะควบคุมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกว่ายังไงเนี่ย แอฟไม่ได้ไม่ได้จะปิดประตูเรื่องนั้น แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองค่ะ
เริ่มมีผู้กล้าเข้ามาขายขนมจีบคุณแม่บ้างยัง
ต้องกล้าเลยใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่ต้องกล้ามากก็ได้นะ เดี๋ยวเลยไม่มีใครกล้าเข้ามาเลย
โอ้
แต่ครั้งต่อไปพี่แอฟมองไว้ยังไงบ้างครับแบบใจเราอยากได้แบบไหนหรือว่ายังไงก็ได้อะไรอย่างงี้
เอาตรงๆนะคะ ไม่กล้าคิดค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ คือไม่กล้าคิดนี่ไม่ใช่ว่าแบบ เออคือมันยังไงอะอธิบายไง ไม่ได้อยู่ในความสนใจตอนนี้เอาอย่างเงี้ยละกันค่ะ ตอนนี้แอฟคิดว่าภายในปีสองปีนี้เรื่องที่ตื่นเต้นสำหรับแอฟก็คือหนึ่งคือยังเป็นเรื่องของการดูแลลูกเพราะลูกยังอยู่ในวัยเด็กเล็กอะนะคะ แล้วก็เรื่องงานว่าแอฟจะกลับมาเมื่อไหร่ยังไงในรูปแบบไหนยังไงถึงจะดี อันนี้ที่ ที่โฟกัสอยู่ตอนนี้ค่ะ
แต่ที่ผ่าน แล้วที่ผ่านมามีเข้ามาบ้างไหมคะพี่แอฟ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ต้องทำหน้าสงสารแล้ว
<laughs> แต่ว่าเราก็เราก็ยังโฟกัสที่ลูก
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะณตอนนี้นะคะไม่มีค่ะ
อืมอย่างอย่างบางพฤติกรรมที่ที่น้องที่น้องปีใหม่ เชียร์เหมือนเชียร์ให้แม่ดูหนุ่มหนุ่มอะไรอย่างนี้ก็มีบ้างอืม
อ๋อ เขาก็ขำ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 ๆ แต่คือพฤติกรรมพวกเนี้ยมันก็เลยทำให้แอฟรู้สึกสบายใจอะค่ะว่าว่าลูก
ก็โอเพน
ลูกเขาลูกเขาไม่ได้ จะพูดว่าไงลูกเขาไม่ได้ดราม่าอะไรเรื่องอะไรพวกนี้อะค่ะค่ะแล้วเขาก็
ค่ะ
open จริงค่ะคือเขาเขาแค่แบบเขาอาจจะเห็นคุณตาคุณยายของแอฟแบบ คุณตาคุณยายก็มีทั้งสองคู่ <laughs> ที่เขาก็สวีทกันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือลูกก็อาจจะแบบอยากเห็นภาพอะไรแบบนั้นแล้วก็แต่ก็ไม่รู้ว่าพอเรื่องจริงเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าณตอนนี้เขาก็เหมือน เหมือนอารมณ์เหมือนเออเหมือนเพื่อนเหมือนพี่สาวอะที่แบบมันมีไม่มีเหรอหนูยังมีแฟนแล้วเลยอะไรแบบเนี้ยคือเขาแต่ก็คือเด็กสี่ขวบอะค่ะก็ขำๆค่ะไม่มีอะไรคือแค่แค่เล่าให้ฟังตรงนี้ว่า
สนุกสนุกอืม อ่า <laughs> ค่ะ
แม่ก็เลยรู้สึกสบายใจว่าลูกเขาไม่ได้รู้สึก เออรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกหรือเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือก็รู้สึกว่าเออลูกมีสภาพจิตใจที่ที่ดีมีสุขภาพจิตดีแค่นี้แม่ก็
ขาด
happy แล้วค่ะคือถ้าลูกไม่ทิ้งแม่ไปไหนแม่ก็ไม่ต้องมีใครก็ได้
<laughs> เนาะ โอเคครับพี่อาร์ตขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อาถ่ายรูปพี่อาร์ตอินเสิร์ตพี่อาร์ตก่อน
ถ้าลูกไม่ทิ้งแม่ไปไหนแม่ก็ happy
ใช่ใช่